ค่ะ รับบทเป็นจ๋าในเรื่องกระดังงาค่ะ character เหรอคะก็ เซ็กซี่ ตลก ขำๆน่ารักน่ารักก็รวมหลายๆอย่างอยู่ในคนคนเดียวอะค่ะ แปลกดี
เรามีกันวันนี้นับเป็นช่วงเวลาที่ช่างแสนดีที่ฉันไม่เคยจะมีไม่เคยจะ
ก็นานๆทีมาเล่นอะไรที่มัน ดูแข่งกันแข่งความเซ็กซี่กันก็ชอบดีหลายๆคนก็ตั้งใจเล่นกันนะคะทุกคนก็มีความเซ็กซี่แตกต่างกันไปเซ็กซี่แบบยังไงก็ไปดูเอาเองนะคะค่ะยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ คงจะเป็นภาพยนตร์ที่ น่ารักเป็นอีกวัยหนึ่งซึ่ง จิ๊กว่าทุกคนคงจะต้องเจอในวัยนี้แน่นอนนะคะ
เธอทำให้ฉันมั่นใจ
ในหนังนะคะแอนก็เล่นเป็นนุกนะคะเพื่อนเราก็จะมี4คนนะคะแล้วเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่รักกันมากนะคะแล้วก็แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่าเรามาผิดใจกันเพราะเรื่องผู้ชายนะคะชอบผู้ชายคนเดียวกัน แล้วก็จะเจอจะมีพี่ใหญ่นะคะก็จะมีเจ๊เนี่ยนะคะเจ๊จ๋าเนี่ยค่ะ มีปัญหาก็เลยทำให้เราเนี่ยจะต้องมาเจอกัน
แม้โลกใบนี้เปลี่ยนผัน ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเธอคนดีคนนี้ตลอดไป
แอนขอฝากหนังเรื่องนี้นะคะกระดังงานะคะไม่ได้เล่นหนังมาหลายปีแล้วนะคะจะกลับมาเจอกันตรงนี้4คน ต้องติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
เธอคนเดียวที่ทำ
สวัสดีค่ะ ปุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเล่นเป็นบทเปิ้ลนะคะในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงหนัง จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาแตะตรงนี้สักเท่าไหร่ แต่นี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่อง แรกๆในชีวิตเลยนะ เชื่อไหมที่ได้เล่นตื่นเต้นมาก ดังนั้นถ้าเป็นไปได้แล้วอยากจะให้ติดตามผลงานกันนะคะ เพราะว่าก็เป็นแนว สวยเซ็กซี่นี่จะมีเรื่องราวแต่ละคนมีปมของตัวเองด้วยค่ะ ก็ผูกเรื่องกันได้อย่างเข้มข้นมากๆเลยนะคะ อยากให้คอยติดตามกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
คือเธอคนเดียวเท่านั้น ทั้งหมดหัวใจของฉัน
สวัสดีค่ะ พิมพรรณ ชลายนคุปต์ค่ะ เรื่องนี้ก็รับบทเป็นน้ำนะคะ ซึ่งน้ำนี่ก็จะเป็นน้องเล็กคนสุดท้องของพี่สาวทั้ง 3 คน ซึ่งทั้งหมดจะมีอยู่ 4 คนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวความรักของแต่ละคนแตกต่างกัน ส่วนน้ำนี่ก็จะมีเรื่องราวในอดีตที่ เป็นความรักที่มันแบบซับซ้อนแล้วก็ไม่ค่อยสมหวังค่ะ ส่วน character ของน้ำก็จะเป็นคนที่ ดูข้างนอกดูจะเรียบร้อย แต่ว่าข้างในก็จะเป็นคนที่เปรี้ยวเล็กๆ แต่ว่าสู้พี่สาวไม่ได้ พี่สาวเปรี้ยวมาก แล้วก็เรื่องราวของสี่สาวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของความรักล้วนๆเลย จะมีเรื่องราวของความรักในแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไป ซึ่งน้ำก็จะเป็นน้องที่แบบเรียบร้อยสุด แต่ว่าข้างในก็มีความเปรี้ยวซ่อนอยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็จะมีความรักที่เหมือนแบบเป็นรักที่ต้องห้ามอ่ะ เป็นรักที่ผิดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น ทุกคนร่วมกันแก้ไขปัญหาชีวิตรักให้กับพี่สาวคนโตค่ะ ซึ่งเล่นโดยพี่จิ๊กเนาวรัตน์ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามในภาพยนตร์นะคะ
No, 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 no. ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเธอคนดีคนนี้ตลอด
สวยเซ็กซี่
สนุกมากๆค่ะน่ารักเป็นเรื่องชีวิตจริงของคนบางคน
มาชมกันนะคะ หนังดีๆเรื่องนี้
แอนฝากด้วยนะคะ กระดังงาค่ะ
สวัสดีครับ ผมปุ๋ม Peerabun Charoenvai นะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรับหน้าที่เป็น โปรดิวเซอร์และก็เป็น Head Director ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย Shine Entertainment ได้เปิดโอกาสให้กับ ผู้กำกับใหม่ๆ ได้มีโอกาสเข้ามาแสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่นะครับ ดังนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จึงมีผู้กำกับหน้าใหม่เข้ามาร่วมงานกันอีก 3 ท่านนะครับ น้องๆเหล่านี้ก็ได้แก่น้องโจ จรวดพุ่งตรงดี น้องนัท ณัฐพลไกลพาน และก็น้องฟี่ โชติมณีติถีสวัสดิ์นะครับ น้องๆก็ได้เข้ามาเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการ pre-production นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทซึ่ง ผ่านการวิเคราะห์ถกเถียงปลุกปลั่น ขัดเหลี่ยมอะไรกันมาจนได้บทภาพยนตร์ที่เรารู้สึกพึงพอใจนะฮะ ภาพยนตร์กระดังงาเป็นภาพยนตร์รักนะครับ ซึ่ง เป็นการเล่าเรื่องราวความรักของ ผู้หญิง 4 คนเป็นความรัก 4 รูปแบบ โชคดีเหลือเกินที่เราได้นักแสดงที่มากความสามารถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่จิ๊กเนาวรัตน์ยุทธนันท์ คุณแอนอังคณาทิมดีนะครับ น้องบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี และก็น้องพิมพ์พิมพันธ์ชลายนคุปมาร่วมกันสร้างสรรค์งานดีๆให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ นอกจากความสามารถซึ่งเป็นที่ยอมรับแล้วรางวัลต่างๆการันตีมากมาย พวกเธอ 4 คนนี้ยังมีความเซ็กซี่พกมาอย่างเต็มพิกัดด้วยนะครับ
ถ้าใจเราห้ามไว้ ไม่ให้รักใคร
กระดังงาเป็นเรื่องราวของความรัก ความลับ และก็ความหลัง เพราะฉะนั้น ย่อมต้องมีเรื่องราวใน part อดีตของพวกเธอทั้ง 4 คนนี้แหละฮะ เราก็ได้ทำการบ้านกันอย่าง เต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของ location เรื่องของ prop ต่างๆ และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ casting นักแสดง มาเป็น part เด็กๆของสี่สาวรุ่นโตเนี่ยนะครับ ทีมงานเนี่ยใช้เวลาเสาะหาแล้วก็ นัดน้องๆกว่า 40 ชีวิต เพื่อที่จะมา cast บทเป็น 4 คนก็คือเป็นจ๋าเป็นเปิ้ล เป็นน้ำ เป็นนุชนะครับ 4 คนนี้
ช่วยมาอยู่ใกล้ชิดกันสักชั่วโมงได้ไหม แค่ชั่วโมงเงา
ความยากอยู่ตรงที่ 1 ต้องได้นักแสดงที่มีหน้าตารูปร่างคล้าย 2 ก็คือเมื่อดูโดยรวมแล้ว character บุคลิกภาพต่างๆ ต้องเหมือนด้วยเพื่อที่จะให้เกิดความสมจริง แล้วก็เกิดความเชื่อในตัวภาพยนตร์ได้มากนะครับ อีกส่วนหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของทักษะการแสดง ความยากหรือปัญหาในด้านอื่นๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องของ จำนวนนักแสดงที่ค่อนข้างจะมาก เพราะว่าเป็นเรื่องราว 4 part ก็ย่อมต้องมี องค์ประกอบรายล้อมเยอะนะครับ เรื่องราวที่ย้อนไปในอดีต 10 กว่าปีของแต่ละคนเนี่ย มีทั้งเรื่องของ ตัวละครต่างๆที่จะเข้ามา ต้องมีเคมีลงตัวกันด้วยนะครับ ต้องเล่นเข้ากันได้แล้วก็กลมกลืนนะฮะ และอย่างที่2ก็คือในเรื่องของ location ต่างๆ เราจะต้อง set location ขึ้นมาให้มันย้อนไปสัก 10 กว่าปีก่อน เพราะมีหลายๆองค์ประกอบซึ่งเชื่อได้ว่าอยู่ในยุคในสมัยนั้นจริงๆนะฮะ ในเรื่องของบทถามว่ามีความยากมีความ ซับซ้อนไหมก็ต้องตอบว่า บทเนี่ยอย่างที่บอกตอนต้นนะฮะว่ามันมีการ ระดมสมองมีการ brainstorm กันเพื่อที่จะปรับแต่ง ปรับปรุงแก้ไขต่างๆให้กลมกล่อมและก็ลงตัวที่สุด เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ บท แต่ละ part ละ part แยกกันอิสระ แต่ท้ายที่สุดต้องมาขมวดรวมกันแล้วสนุกน่าติดตาม ผมว่าเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้ อยู่ที่ การเดินทางของตัวละครครับ แต่ละตัวเนี่ย ก็ถูกเขียนบทขึ้นมาจากชีวิตของคนจริงๆ เพราะฉะนั้น แน่นอน ในบทของตัวละครเนี่ยก็ย่อมที่จะ โดนกับประสบการณ์ตรงของใครอีกหลายคนที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมเชื่อว่าถ้าคุณที่ได้ดูหนังเนี่ยเราก็ ปล่อยอารมณ์ตัวเองคล้อยตามไปกับหนัง ให้ตัวละครทั้ง4ตัว จ๋าเปิ้ลนุชน้ำเนี่ย พาคุณเดินทางย้อนเวลาไป ผมเชื่อว่าคุณจะไปเจอตัวตนของคุณในหนังเรื่องนี้ด้วยครับ ท้ายที่สุดก็อยากจะฝากหนังเรื่องนี้ไว้นะครับ มันอาจจะเป็นหนังที่ไม่ใหญ่นะของกลุ่มคนทำหนังตัวเล็กๆ อย่างพวกเราไชน์ เอ็นเตอร์เทนเมนท์แต่มันก็มาจาก ความตั้งใจที่เรามีมากมายนะฮะ แล้วก็เรามีหัวใจที่จะ ให้หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่พอใจของคุณครับ มันอาจจะได้มากหรือน้อย คุณคือผู้ที่ตัดสิน แต่ท้ายที่สุด เราขอฝากหนังเรื่องนี้ไว้ด้วยครับ กระดังงานะครับ ขอบคุณครับ
จะเข้าใจ ขอแค่ตอนนี้ ตรงนี้ฉันขอมีเธอ